ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหมไม่ไป กูไม่ได้มาเที่ยวซะด้วยซ้ำมาติดเกาะสวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Stranded Deep นะครับกับ part ที่เจ็ดกันแล้วนะครับแล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนี่เราก็ได้ทำไอ้นี่แล้วด้วยนะครับแง่นี่ที่กรองน้ำมันแล้วก็กรองเสร็จแล้วด้วยครับ เอว่าแต่พี่ใส่ไปครึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอแล้วมันได้มาประมาณสามส่วนสี่ เออก็ช่างมันเถอะหายไปนิดนึงน่าจะระเหย <laughs> น้ำมันน่าจะระเหยมั้ง โอเคเราได้น้ำมันมาแล้วนะครับซึ่ง part นี้แหละผมว่าเราจะไปสำรวจเกาะอื่นบ้างแล้วแหละ นะจากที่ผมเล่นมาเนี่ยผมสำรวจไปแค่สองเกาะเองนะก็คือเกาะเดิมเกาะนู้นแล้วก็เกาะนี้นะครับจากทั้งหมดนะเล่นมาเจ็ด part ค้นไปแค่สองเกาะเองแต่ว่าดูของดิผมได้มาเกือบครบแล้วอะผมได้มาเยอะมาก ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราค้นเกาะทั้งโอ้ย แก ฉันอุตส่าห์ไม่ฆ่าแกนะมันบอกแต่มึงฆ่าเพื่อนกูไปเยอะมากแล้วแกก็อยากตามเพื่อนแกไปใช่ไหมได้เสียบนี่แน่ ไปอาหารสำรองเสบียงฉุกเฉิน วอนนักไปตายซะนี่แน่ วางไว้ก่อนนะครับกูเสียบไปเล่นๆรังควานพี่ โอเคเราจะดื่มน้ำกับกินอาหารเนี่ยเอาให้มันเพิ่มเต็มหลอดไปเลยนะครับแล้วก็พาอาหารสำรองไปด้วย ก็คือนี่หนึ่งกระป๋องแล้วก็กินเนื้อ นะครับกินสักสองชิ้นก็พอแล้วผมว่าก็น่าจะอิ่มเฮ้ แล้วก็พาเนื้อชิ้นใหญ่ไปกับอาหารกระป๋องไปนะครับแค่นี้เราก็น่าจะอยู่รอดได้ประมาณสองวันในเกมนะก็คือรวมวันนี้ด้วยนะบวกกับพรุ่งนี้นะครับอีกวันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรา save ก่อนแล้วก็ผมว่าจะสร้างเตียงนะเพราะว่าไอ้นั่นนี่ครับเตียงนี้เราจะสามารถ ทำเป็นเตียงพกพาแล้วก็ save ตรงไหนที่ไหนก็ได้นะครับผมไม่อยากที่จะไปสร้าง shelter ตอนที่ว่าขึ้นไปบนเกาะอื่นแล้วก็สร้าง shelter อยู่ตลอดหรอกนะเพราะว่ามันจะสูญเสียทรัพยากรแล้วก็ขี้เกียจด้วยครับ แหมสูญเสียทรัพยากร ตอนแหลบ เออแต่ว่าสร้างไว้ก็ดีครับเราจะได้นอนด้วยไงเออได้นอนแล้วก็ได้ save ด้วย มันหมายความว่าเรามีเครื่อง save แบบพกพา อาจจะกินพื้นที่ไปช่องหนึ่งแต่ว่าช่วยได้อยู่ไหนวะเตียงเอ๊ะเตียงอยู่ไหนวะเนี่ย เตียงจ้านี่ไงเตียง ใช้ผ้าสามไม้สามแล้วก็เชือกหนังสาม เชือกหนังเรามีอยู่สองแต่ผมต้องแล่หนังไอ้ช็อตมาอีกหนึ่งนะครับ แต่แบบ มีดไม่มีเพราะเชือกไม่มี อ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยว่าแต่ ใบกัญชาเกิดเลยเอ้ยเอ้ยเกิดแล้วนี่ใบยูค่า เกิดแล้วผมว่าผมจะคราฟมีดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอ่อไปแล่หนังไอ้ช็อตนะครับแล้วก็เอาหนังมันมาเอามาตากแห้งแล้วก็คราฟเป็นเตียงเออ นี่แหละแล้วก็ใบยูค่าเกิดแล้วด้วยนี่ตัดเลย เดี๋ยวพอตอนผมกลับมาอีกทีเนี่ยมันน่าจะเกิดใหม่อีก โอเคขอใช้เวลาตัดแป๊บหนึ่งมันมีเยอะมาก ผีกันมันละบอกเลยคืนนี้ โอเคเราตัดมาได้เยอะมากนะก็คือได้มายี่สิบสี่ครับได้เยอะอยู่นะครับไปเชือกได้เนี่ยเอ๊แต่เก็บไว้สักส่วนหนึ่งดีกว่าไหมเนี่ย เอาไว้ผีเหรอใช่อ้าวไม่ตบมุกด้วย เฮ้เล่นอีกตบเอง ไม่ขำด้วย อ่าครับโอเคครับไปหมดเชือกต้องใช้เยอะนี่ได้มากี่เส้นเอ่ยได้มา หกเส้นนะครับอืมเยอะแล้วก็นี่โตแล้วด้วย โตไวๆนะน้องพี่ต้องไปกรอง <laughs> เอาไปกรองเป็นน้ำมันพอดีรีบตอนนี้วอนมาก นี่ครับมีเสร็จแล้วก็แล่หนังไอ้จอร์ดมาโว้วันที่สิบสองแล้วนะครับ จะรอได้นานมาก จอร์ดบอกถึงเวลาฉันแล้วสินะแกจะแล่หนังฉันก็แล่เลยได้ ตามคำร้องขอตอนผมแล่แค่ชิ้นเดียวก็พอนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่สองแล้วไงผมไม่อยากจะแล่เพิ่มคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาไป craft เป็นอะไรนะก็คือเก็บไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อย craft เอามา craft หนังก่อนเป็นเส้นที่สามแล้วก็ craft เตียง ต้องใช้สามเส้นแล้วก็ผ้าสามด้วยใช่ไหมใช้ผ้าเยอะมากนะครับการ craft เตียงเนี่ย อืมแล้วก็ใช้ไม้สามด้วยหนึ่ง เจอแค่หนึ่งอีกแล้วเหรอไม้ ต้องไปหาไม้ก่อนเก็บโอเคนะครับแล้วก็เอามา craft เตียง มานี่ได้เตียงพกพาแล้วแล้วก็เก็บเอาไว้ที่ตัวได้ด้วยแต่ว่ามันจะเกะกะนะซึ่งผมไม่แนะนำให้วางเอาไว้เอ่อบนเรือนะครับเพราะผมมีประสบการณ์เรือคว่ำ ถ้าเกิดดันเป็นน้ำลึกด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าเตียงหายนะเตียงหายเลย เพราะงั้นไม่ควรวางไว้บนเรือครับควรไปเอาให้ถึงเกาะก่อนแล้วค่อยวางนะแต่ว่าแป๊บหนึ่ง save ก่อน ไปจะได้ไปสักทีครับเล่นมาหลาย part อยู่แต่เกาะนี้ ฉันเบื่อฉันอยากวน I wanna be ไปวนไปเอ้ยล่วง จอร์ดบอกวนเลยได้ตามคำร้องเดี๋ยวมันมารู้เรื่อง อ่าเติมน้ำมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครึ่งถังก็น่าจะขับได้แหละ ไป ลองดู เอ๊ะลำไหนวะ ลำนู้นน่าจะยังไม่ได้ค้นนะผมน่าจะค้นเกาะนี้ไปแล้วเพราะไอ้เกาะเนี่ยคือเกาะเริ่มต้น ผมค้นไปแล้วไอ้เกาะเนี่ยน่าจะยัง นี่ครับดูดิ เร็วมาก โคตรติด high speed บอกเลยว่าพรูดปราดทันใจเว้นแต่ว่าน้ำมันจะหมดกลางทางอันนี้ก็ต้องกลับมากากเหมือนเดิม ดูจากหลอดน้ำมันเนี่ยมันก็ลดเร็วอยู่นะผมว่าลดเร็วอยู่ครับ ไม่ธรรมดาเอ๊ะเร็วหรือช้าวะเนี่ย แต่ว่าเนี่ยดูดิถึงเกาะแล้ว โคตรเร็วอะครับแป๊บๆถึงเกาะแล้วเนี่ย ไอ้จอร์ดบอกว่ายตามไม่ทัน อดแดกกูแล้วแหละมึงไอ้จอร์ด คิดจะว่ายตามพี่เร็วๆเป็นล้านปี ยิ่งผมขับหอได้นี่บอกเลยว่ามึงต้องมีปีกขึ้นมาจอร์ด ถึงจะล่าพี่ได้ เอาละเดี๋ยวเช็ค ลำนี้ก่อนมีกล่องไหมหนึ่งกล่อง มีผ้ากับพวกเครื่องยนต์เก็บไว้แล้วกันเก็บไว้เก็บไว้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เสียง อันไม่พึงประสงค์ขอวางเตียงก่อน save ก่อนเกาะนี้ save save ไม่ได้เหรอ มัน save ไม่ได้ครับมันต้องอ๋อต้องวางไว้บนนั่นไงมันบอกว่าต้องวางไว้ บนบกนะครับ ดำน้ำดีไหมเนี่ยผมได้ยินเสียงอะไรด้วยมัน นั่นไง คุณนึกแล้ว เก็บมาแล้วสินะ ใจ สู้หรือเปล่า ไหวไหมอุ้ยเจอตะเกียงของดีไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เอาแล้วเยอะอ่านกระป๋องเก็บ หาใจก่อน <gasps> โอเค อุ้ยตะเกียงออกซิเจนของดีทั้งนั้นเลยเว้ยเกาะนี้ เจอ duct tape ด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วแหละ เฮ้ย การ craft ฮอต้องใช้ duct tape หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อน คือถ้าจะไม่ผิดเนี่ยผมว่ามันต้องใช้ด้วยนะเพราะผมว่าจะเก็บไว้ craft ฮอด้วยครับใช่บินหนีไอ้จอร์ด <laughs> ไม่ใช่นะครับคือผมว่าถ้าเกิดเราใช้ฮอเนี่ยบินสำรวจเนี่ยมันน่าจะบินค้นหาได้ไวกว่า ไม่ต้องใช้ duct tape นะครับแต่ว่าไอเนี่ยหายากไอตัว helicopter part เนี่ย ผมยังไม่เคยเจอเลยนะใน patch patch ใหม่ก็เหอะ ยังไม่เคยเจอเลยครับแสดงว่ามันน่าจะหายากไว้ปูยักษ์อีกแล้ว ไอจอร์ดด้วย นี่แน่แล้วก็หมุนเรือก่อน เนี่ยเรือมันมาติดตรงนี้อีกแล้วลมแม่งแรงไงครับผมต้องย้ายเนี่ยยก <laughs> มึงจะมาติดให้เหมือนกับเมื่อ part สี่แหละผมบอกเลยว่าโคตรหัวอุ่นยังไม่ร้อนนะแต่ว่าอุ่นๆเหมือนเวฟด้วยไมโครเวฟความร้อนสามร้อยวัตต์อะยังไม่ร้อนแต่อุ่น ไป ติดนั่นไงถอยก่อนถอยก่อนเอ้ยได้อยู่นะ ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอกมันเลี้ยวยากนะเนี่ยผมบอกเลยครับ เพราะว่าเรือมันลำกว้างแล้วอะแล้วมันลำใหญ่ และแบบ มันไม่ค่อย balance แววตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแวะที่เกาะนี้ก่อนก็คือเอามาจอดบนเกาะนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องหาหัวมันด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้นั่น วางเตียง save บอกเลยว่า part นี้คือ part แห่งการ loot เราจะฟาร์มยับยับ ถ้าเกิดไม่เจออะไรนี่เป็นไปไม่ได้ ซึ่งแน่นอนเราจะพาไปเฉพาะของที่จำเป็นไอ้กระป๋องตั้งไว้เลยเนื้อตั้งไว้ไฟฉายตั้งถังออกซิเจนเอาไปไอ้จอร์ดมึงไม่ต้องมาไปเลย <laughs> ไปเลยมึงมาทำไมเนี่ย โว้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันเป็นเรือลำที่ว่ามันเกยตื้นแบบน้ำตื้นอยู่มันยังไม่ลึกมาก ผมหวังว่าไอ้จอร์ดมันคงไม่แบบว่า ลุกขึ้นมาเดินหรอกนะ ถ้ามึงเดินได้จริงเอาดิกูยอมไม่เด็กเลยตรงเนี้ย มันน้ำตื้นครับมันน่าจะดำน้ำได้โดยที่ไอ้จอร์ดยังไม่ทันกิน ยังไม่ทันได้แบบ จะอ้าปากเด็กคน เลี้ยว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 นิดนึงตรงนี้ จอดเงียบถอดสมอเรืออ่า ตรงเพลงข้างล่างมีกล่องไหมเนี่ยข้างล่างมีกล่องหนึ่งกล่องด้วย เก็บนี่ไม่ต้องลงน้ำไม่เสี่ยง อุ้ยแต่ว่าของมันไม่ค่อยดีเลยเว้ย อ่าตรงนี้มีให้เช็คด้านในเรือด้วยนะครับอุ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้ยเสียงเสียง โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยฉลามอะไรวะเนี่ยมันมี มันมีลายแปลกๆด้วยอันนี้เก็บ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  เว้ยดำก่อนดำหลบไอ้จอร์ด ฉันยอมขาดอากาศตายถ้าเกิดให้แกเด็กเนี่ย เอ๊ะไม่มีกล่องแฮะเรือลำนี้ มีแค่กล่องเดียวก็คืออยู่ด้านบนเหรอปกติมันต้องมีด้านล่างด้วยนะ หรือว่ามันบั๊กไอ้จอร์ดมึงแดกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย กล่องหายครับ ขึ้นก่อน วาย ฉลามนี่เป็นฉลามอะไรด้วยไม่รู้อะเป็นฉลามประเภทใหม่ แกเป็นจอร์จรุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กูฆ่าเพื่อนมึงไปสามรุ่นแล้วนะ ก็คือไอ้จอร์จไทเกอร์เป็นฉลามเสือ มีฉลามหัวค้อนแล้วก็ฉลามเนี่ยเป็นอีกประเภทหนึ่ง ตัวอะไรไม่รู้อะเป็นฉลามประเภทไหนไม่รู้ แต่ที่แน่คือมันดูน่ากลัวใช้ได้นะเนี่ย แกคงเป็นเอ่อพันบักเอกสินะ เราไม่เยี่ยมกับมันดีกว่า ผมว่าน่าจะโดนกัดทีน่าจะเจ็บหนักเนี่ยกับไอ้ตัวนี้ ปูก็ด้วย ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธนะครับ ต้องหลบเลี่ยง มึงก็จ่อมาเลยอีกตัว ผมต้องระวังปูกับหมูป่าเนี่ย ตอนนี้ เอไม่มี เฮ้ยเฮ้ยมีหอกไอ้นี่ หอกหัก เดี๋ยวมาก่อนก็ได้ ถือหอกมา ถึงฉันอาวุธจะไม่ดีมาก แต่ก็จิ้มมึงตายได้ <laughs> อะไรลูกหมูป่า อย่านะ แม่แกอยู่ไหน ไปบอกแม่แกด้วยล่ะ ว่าจะเกิดยังมายุ่งกับฉัน ฉันจะถล่มครอบครัวแกให้หมด เฮ้ย มันมีถ้ำด้วยเหรอตรงนี้ น่าจะเป็นถ้ำหมูป่าครับเอ้ย ตรงนี้สวยเนี่ยผมว่า สวยมาก คือลองคิดดูนะถ้าเราทำบันไดตรงนี้เนี่ย แล้วก็ทำบ้านเป็นด้านบนนะครับ โอ้ ผมบอกเลยว่าโคตรแจ่ม แต่ว่าไม่ทันแล้ว กูสร้างบ้านเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้ว คือให้ผมมาสร้างบ้านแยกอีกนี่ตายครับ คนย้ายกันตาย คนย้ายยังไม่พอนะ ยังต้องมาหาของอีก ตายแล้วตายอีก ตายซ้ำตายซากอ่ะ ผมว่าประเดี๋ยวเนี่ยเราต้องครับ ขวานก่อนนะเนี่ย เพราะว่าบนเกาะนี้มีใบยูคาแล้วก็เราต้องฟาร์มไม้สูงไปด้วยนะ เพื่อเอาไปค้าเป็นไม้ plank แล้วก็เอาไม้ plank เนี่ยไปต่อเป็นเรือนะ เป็นแพเรือ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ blah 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 เพราะตอนนี้เนี่ย เอ่อ เราต้องการไม้ plank เยอะมาก เพื่อให้เรือแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ต้องต่อใส่ที่วางกล่องด้วยนะครับ เป็นที่วางกล่องบนเรือนะ ไอเนี่ยจำเป็นอยู่เหมือนกัน โอเค ก่อนอื่นก็ต้องครับ ขวานกากๆก่อนต้องใช้เชือกกับไม้หนึ่ง แล้วก็ stone tool สอง stone tool เรามีอยู่หนึ่งอัน ต้องหาหินเพิ่มแป๊บหนึ่ง เอ๊ะแต่ว่าบนเกาะนี้ก้อนหินหายากแฮะ ผมไม่อยากจะเจอครับ แล้วผมไม่อยากไปตรงนู้นด้วย อ๋อ นี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่งก้อนกับตรงนั้นด้วย เย้ ครับเสร็จ เก็บไม่ได้ ของเต็มวางไว้ก่อน ต้องครับ ขวานมาก่อนแป๊บนึง ต้องครับเชือกด้วย เชือกหนึ่งเส้น แล้วก็ครับ ขวาน เย้ ได้ แล้วเดี๋ยวผมว่านะจะใช้ให้ไอ้ขวานนี้เนี่ยให้มันพังเหลือสักประมาณครึ่งหนึ่งอะนะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผมค่อยอัปเกรดขวานนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีเชือกหนังแล้วด้วย การอัปเกรดขวานเป็นขั้นสองก็คือจะทุบแรงทุบเร็ว คือต้องใช้ stone tool หนึ่งแล้วก็เชือกหนังหนึ่ง ไม่เท่าไรเรามีครบแล้วด้วย มีครบแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเรามาหาหัวมันก่อนละกัน หัวมันไอ้นี่จำเป็นมาก พอดีน้ำมันพี่ตอนนี้ลดเหลือครึ่งถัง ไม่สิต้องพูดว่าได้แค่ครึ่งถัง เอาไปหลอมได้แค่ครึ่งถัง กอใหญ่มันต้องมีสองลูกนี่ไงหนึ่งลูก เฮ้เจอแล้ว เก็บมาหนึ่งลูก เก็บ ต้องหาอีกลูกหนึ่งครับ กลับบ้านไปจะได้มีน้ำมันกรองเยอะๆแล้วก็ต้องเก็บหินไปด้วยนะเนี่ย อันนี้หาเรื่องกูแล้วมาแล้วปู มาเลยมาดิต้องฆ่ามันเอ้ยตายแกแกไม่รู้โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวชะงักหน่อยดิชะงักหน่อย มันเร็วยังวะเนี่ยตัวนี้ อันนี้กลัวกลัวกลัวโอ้ยโดนแล้วหนึ่งดอกนี่แน่ตายตายโอ้ย ตายตายกูตายลดไปนิดเดียวเองยังไม่เป็นไร พอดีกูอัปเกรดทนทานแล้วตอนนี้นี่เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคลี้ยงดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ แต่ผมไม่รู้ว่าจะพากลับบ้านไงดีดิเสบียงฉุกเฉินนะตั้งไว้ก่อนแล้วกันถ้างั้น เก็บหินไม่ได้ด้วยของเต็มเดี๋ยวหา หัวมันก่อนละกันหัวมันหัวมัน ไอ้นี่ของมันต้องมีนี่อีกหนึ่งลูก เย้ครบแล้วบนเกาะนี้ quest บนเกาะนี้เราเสร็จสิ้นแล้วนะก็คือมาหาหัวมัน แล้วต่อไปก็ quest ใต้น้ำนั่นแหละ ตอนนี้จะมืดแล้วแฮะ เดี๋ยวเรา save ก่อน นะเพราะตอนนี้เราล่ามาเยอะแถม ยอมเจ็บตัวนิดๆหน่อยๆอยู่น้ำด้วยแต่ว่าเราไม่เป็นไรครับเรามีอันกระป๋อง เราเจอมาเพิ่มอีกสองด้วยก็คือพามาหนึ่งแล้วก็เจออีกสองบอกเลยว่า เราไม่ตายแน่นอนนะครับแถมเดินเที่ยวได้สบายใช่ผมเรียกว่าเที่ยวเลยนะการมาติดเกาะร้างมันมันเหมือนมาเที่ยวอะครับแค่นี้ยังฆ่าฉันไม่ได้หรอก แค่นี้ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเกาะร้างแบบนี้เนี่ย ไอ้พวกเครื่องยนต์นี้ผมทิ้งไว้เลยละกันเพราะว่าที่บ้านผมเจอเยอะแล้วแหละคือตอนนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายใหม่นะครับก็คือหาเอ่อซากเฮลิคอปเตอร์นะครับไอเนี้ยเราจะมาทำเป็นคอปเตอร์ด้วยแต่ว่าผมยังไม่ทำนะก็คือถ้าเราเจอเนี่ยเราจะเอามาเก็บไว้ก่อนก็คือเก็บรอเอาไว้ครับตอนที่เรามีน้ำมันเยอะๆพอตอนนี้เนี่ยเรามาใช้กับเรือก่อนพอดี ใช้เรือบ่อยกว่า หกสามเง่งไปไม่ใช่แล้ว เอเรือลำไหนต่อดีแต่ว่าเมื่อตะกี้ผมเห็นซากเรือตรงนู้นนะครับไม่ใช่ดิมันเป็นฟองอากาศนะผมว่าจะไปเช็คดูซะหน่อยด้วย แป๊บหนึ่งนะ เราต้องลากเรือ <laughs> ต้องลากเรือเอ้ยปู ลูกพี่มึงตายไปแล้วอย่าแย้มกับพี่ละกันเดี๋ยวน้องจะได้ตามลูกพี่น้องไป ผมจะเอาสังกะสีมารวมกันก่อนนะมันจะได้ประหยัดพื้นที่ช่องไอ้นี่เอามารวมเดี๋ยวผมจะตัดไม้ซุงที่เกาะนี้ด้วยนะครับตัดไม้ซุงไปด้วยเราจะได้เอาไปคราฟเป็นไม้แพลงก์แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อแพเรือเพิ่มเติมบวกกับเอามาต่อที่วางกล่องไว้บนเรือนะครับ แผนเสร็จสับ เว้นแต่ว่าตอนเราไปค้นในน้ำนี่ไอ้จอดไอ้นี่แหละตัวป่วน ตัวป่วนเบอร์หนึ่งมันเป็นศัตรูคู่อาฆาตของผมเหมือนตั้งแต่ชาติปางก่อน ไม่สิต้องพูดว่าตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่มันก็ยังรังควานกูจนถึงณบัดนาวไปลอยทะเลก่อน เอ้ยแต่ว่าตอนกลางคืนมันมองฟองไม่เห็นนะ แล้วหมูป่าเฝ้าอยู่ด้วยเอ้ยแต่ว่าค่ำๆนี่คือถ้าเรามองดีๆเนี่ยมันก็มองเห็นง่ายอยู่นะ มองเห็นไอ้นั่นง่ายอยู่แบบฟองอากาศนั่นแหละมันจะขึ้นมาเป็นตุ่มๆเราต้อง เฮ้ย เห็นกูได้ไงฮะ หมูป่ามันเห็นผมได้ไง sixth sense นะ sense แรงจับ sense ได้ว่ามีคนมา มึงเนี่ยมันเหิมเกริมยิ่งนัก สัตว์ปูเนี่ยไม่เท่าไร ไม่เท่าไร นี่แน่ ตาย ตายเฮ้ยตายซะตายซะเกาะนี้จะได้ยึดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แน่ไม่ต้องมีเจ้าถิ่นนี่แน่ เละส่วนหมูป่า <laughs> มึงดูไว้กูโยนโชว์ด้วยนี่แน่ถ้าหิวเอาไปเด็กก่อน แน่หันมามองด้วย โยนไรมา ไม่กินเปลือกแข็งจะกินเนื้อคนเหรอต้องรอนานหน่อยนะ เพราะกว่าพี่จะตายเนี่ย สักชาติเศษ ตรงนี้ครับมีซากเรือผมว่าไม่อยากจะ ไม่อยากจะแบกแบกเรือตรงหมูป่ามาแล้ว เอาวะ ครั้งเดียว มีชีวิต เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว แต่ตายเลยไม่เอานะ <laughs> ขอขอนานๆหน่อย ซากเรือลำใหญ่ไหมลำใหญ่ครับ เฮ้ยต้องพูดว่าลำขนาดกลาง มีกล่องไหมตรงนี้ ตรงนี้มีหนึ่งกล่องเฮ้ยตะเกียงเยี่ยม เจ๋งเป้ง แล้วก็เปิดดูตรงนี้มันดำลงไปได้ โอ้มีกล่องไหมมีหนึ่งกล่องโอ้โหแบตเตอรี่ ผมขอซาก ซากโอ้ยติดติด ชิบชิบชิบ ศูนย์หนึ่งก่อนโอ้ ติดติดติดก้อนหินโอเคหลุดมาแล้วตรงนี้มีกล่องไหมเนี่ย ไม่มีแฮะ ตรงนี้ไม่มีกล่องครับผมงั้นก็ รีบไปดีกว่าเดี๋ยว <laughs> เจ้าถิ่นจะมา กลัวฉันกลัวเหลือเกินแต่กลัวก็ยังดำน้ำมานะเนี่ย มันไม่ใช่น้ำตื้นเลยนะน้ำลึกอยู่ แต่ว่าผมไม่อยากจะกลับไปเอาเรือเพราะว่าตรงตรงเรือเนี่ยมันมีหมูป่าอยู่ นะผมไม่อยากจะเขาเรียกว่าเสียเลือดโดยใช้เหตุ ต้องรอก่อนโอเค ตรงนี้ค้นแล้วไปดูฝั่งนู้นก่อนว่ามีอีกไหมถ้ามีอีกก็ค้นอีกมีไหมมีหนึ่งลำตรงนู้นโอ้ยไกลจังวะนั่น เสียงดีไหมเนี่ยตรงนี้แม่ง ไกลมากอะครับ ใครมึงช่าง spawn spawn ซะไกลเชียว แล้วไอ้กูก็ว่ายไปเนาะ แต่เป็นเรือลำใหญ่อีกแล้วอะครับ เป็นลำเฮ้ยลำใหญ่ไอ้เนี่ย เรือยอชต์ เรือยอชต์เรือยอชต์นี่มีหนึ่งกล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ อย่าพึ่งนะ เมื่อกี้เห็นทางลงไปด้วยนี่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  เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเป็นคลิปคิดเองแหละคิดไปเองคิดไปเอง อุ้ยปลาอะไรอะ ตรงนี้มีซากหินอยู่ด้วยทำไมหินมันแม่งเกะกะอยู่ตรงเรือตลอดเลยอะ เป็นไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย อ๊อกอ๊อกอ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 อก พี่ต้องขอออกเส้นไอเรือลำนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่เคยเห็นเลยครับน่าจะเป็นเรือลำใหม่ที่ว่าเพิ่งเพิ่มขึ้นมาอัปเดต แต่ว่า ไม่มีแล้ว ไม่มีอีกแล้วและกล่องนี้เราเปิดไปดูยังวะเนี่ย น่าจะยังมั้งรีบว่ายขึ้นก่อนเร็วเข้าว่ายปลาไม่รู้ อู้ ว่ายหาเกาะ เร็วเข้า ไอ้จอร์ดไอ้ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะกินคนเลยเว้ย หรือว่ามันนอนแล้วเนี่ย ถ้านอนก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องมาระแวงเสียวขาอยู่ มันน่าจะนอนแล้วนะผมว่า ขี้เกียจล่าคนน่ะ อุ้ยดูดิเจอไอ้เนี่ยเยอะมากไอ้แบตเตอรี่เนี่ย งั้นเก็บไปสักช่องนึงแล้วกันผมว่านะ ไหนๆก็เจอสามอันเก็บไว้ อ่าจากที่ว่าผมเช็คเนี่ยเราน่าจะค้นหมดแล้วนะบนเกาะนี้ครับแบบเสร็จสรรพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราไม่เหลืออะไรตกค้าง เพราะฉะนั้นเกาะนี้ mission complete เตรียมเก็บปูไปสองด้วยนะเดี๋ยวเก็บก้อนหินไปด้วยแล้วกัน ซะหน่อยเพราะว่าก้อนหินที่บ้านเราหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะลำบากก้อนหินอีกต้องมา ควานหาอยู่อีกเพราะงั้นเก็บไปด้วย เผื่อว่าต้องใช้นะครับ โอเคแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับผมจะฟาร์มไม้ซุงนะฮะซึ่งในระหว่างฟาร์มนี้ก็ขอตัดคลิปเลย เอาล่ะผมก็ฟาร์มไม้ซุงมาได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มเยอะไปมันก็ไม่ค่อยดีด้วยนะเพราะว่ามันจะกินพื้นที่หนึ่งช่องต่อหนึ่งซุงเลยแน่ นะครับเพราะงั้นเราฟาร์มเยอะไปนี่เดี๋ยวผมไม่มีช่องที่จะเก็บกล่องเอาไปแค่สองกล่องก็พอนะผมว่าไม้ซุงเนี่ยเพราะว่าเยอะไปเดี๋ยวมันกินพื้นที่ครับมันกินพื้นที่ โอเคเก็บกล่อง แล้วก็นอนด้วยโอ้ยช่องเต็มชิบหายแล้ว งั้นวางก่อน ขอจัดทรัพยากรแป๊บหนึ่ง หกเจ็ดแปดเฮ้ยเก็บครบ เฮ้ยตัวยังขาดเตียงอีกโอ้ยเดี๋ยว save ก่อนนะนอนก่อนละกันผมว่า ตื่นมาเราจะแก้ปัญหาว่าเราจะทิ้งอะไรไปดีผมว่าทิ้งไม้ซุงไปสักอันหนึ่งแล้วก็เก็บเตียงเอาไว้ที่ตัวยังไงกูก็ต้องเก็บเตียง ยังไงผมก็ต้องเก็บครับเตียงแน่สิครับก็ยากของก็เยอะทรัพยากรนี่บานตะไทยเลยโดยเฉพาะเชือกหนังเอ้ยแต่ว่าเราเฮ้ยหิวน้ำหายกระป๋องหนึ่งป๋องก่อน ช่วยชีพ โอเค แล้วก็ไม้ซุงนี่ทิ้งไป ไปเลยปึ๊บเอาถังออกซิเจนไปเก็บแล้วก็เก็บกล่องมา น่าจะเก็บได้นะ หรือว่าเราจะกลับบ้านดีครับเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปครับที่สำหรับไอ้นั่นครับที่สำหรับตั้งไว้บนเรือเอ้ยเดี๋ยวเรายังเหลือกล่องเกือบลืมไปแล้ว นี่แน่เดี๋ยวผมว่านะเราจะกลับบ้านก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคราฟไอ้นั่นครับเป็นอ่า ที่ตั้งที่ตั้งกล่องก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาด้วยนะแล้วเราจะได้พกกล่องไปเยอะๆนะครับก็คือเรือแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเรือขนของเลยนะครับอ่าเพราะงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าแต่อ๋ออยู่นู่น ตกใจเพิ่งออกมาแค่ไม่กี่เกาะเองจะหลงบ้านแล้วเหรอ ใจเย็น ไปเลยน้องเงี้ยว นี่ครับใช้เวลาประมาณสามสิบวิในการเดินทางมายังบ้านเราแต่ว่าถ้าเป็นเรือใบเนี่ยใช้เวลาประมาณอ่าสองนาทีเอ้ยนานไปประมาณหนึ่งนาที นิดนึงกับอีกนิดนึงนะโดยประมาณ แต่กับเรือเครื่องยนต์ ผมบอกเลยว่าเป็นเรือที่ผมถูกใจ เอาละเดี๋ยววางก่อนเราจะเอาไม้ซุงมาครับเป็นไม้แพลง แล้วก็เออเอาใบกัญชามากรองก่อนนะพอดีไม่ไหวแล้ว ขอผีหน่อยสักหน่อยนึง นี่ไม้ซุงเอามา มีกี่ซุงเอามาหกซุงเลยแล้วก็ไม้แพลงด้วยเราเจอกี่อันนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดเราเจอมาสอง สองหรือเปล่าไม้แพลงไม้แพลง เฮ้ยแล้วก็ตะเกียงอีกสามนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปติดบ้านตรงมุมผีกินหัวนะครับ ตรงมุมผีกินหัวอย่าผวนนะนั่นแหละติดไว้ก็คือมุมนู้นกับมุมนู้นแล้วก็มุมนี้ สามมุมต้นไม้เอ้ยโตแล้ว ดูน้องสิเฮ้ยใช้เวลาแค่ประมาณสามวันเองครับแล้วปูก็เกิดด้วยนะ นี่แกคลอดลูกเหรอหรือว่าแกขยายพันธุ์ให้ตัวใหญ่ขึ้น ผมว่าพวกปูหรือหมูป่าเนี่ยมันน่ามันน่าจะเกิดใหม่เรื่อยๆนะ ชิบหายแล้วอย่างนี้อยู่ไม่สุขแน่ๆครับต้องสร้างปืน spear gun duct tape ก็มีแล้วด้วย เชือกหนังก็มีพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมสร้างแล้วครับ เออเดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกันตอนนี้ผมว่าสร้างแปลงก่อน ปลูกอีกสักแปลงหนึ่งอะนะเพราะตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีหัวมันเยอะแล้ว เราจะมาปลูกเพิ่มเติมก่อนด้วย อ่ะเดี๋ยวก่อนปลูกครับไอ้นี่ก่อนไม้ plank ไม้ plank ไม้ plank หนึ่งสองสามสักสี่ก็พอส่วนอีกสองซุ่งเอามาตัดให้มันเป็นไม้ stick ถือว่าต้องใช้งาน แล้วก็เอาไม้ไอ้นี่เอามา craft ครับเอามา craft เป็นไอ้นั่นที่วางกล่องไว้บนเรือและคราวนี้เรือเราจะได้เป็นเรือทุกของแล้วแหละ สามารถแบกไปไหนก็ได้ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้แบบซัมปรังแค ที่แบบขับได้อย่างเดียวแต่สามารถแบกของได้ด้วย ใช่ไหม plank สามเฮ้ยสามเลยเหรอ โอ้โห กินทรัพยากรบาตไทยไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ใช้สามเลยนะครับ สามเลยเหรอ อ่ะติดตรงนี้อีกอีกจุดหนึ่ง ปึ๊บนี่เราจะวางได้หกกล่อง เราจะวางกล่องเปล่าเอาไว้ ใส่กล่องเปล่าไว้เลย คราวนี้นี่เรือเราก็จะสามารถแบกกล่องไปได้ถึงหกกล่องนะแต่ถ้าเราติดเพิ่มอีกก็ได้นะ แต่มันไม่รู้ว่าตรงนี้เราบังคับได้ไหมเนี่ย <laughs> บังทางกูโคตรๆครับเพิ่มก็ไม่ได้ด้วยไม้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะติดฝั่งขวาด้วยแล้วกันฝั่งขวาเพิ่มเติม นะครับเพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ยเรือมันไม่ balance อุ๊ยเสียงเหมือนขี้ลงโถส้วมดังปุ๊บปุ๊บอ๋อไม่ใช่นะมันเป็นเสียงน้ำ เอาละเดี๋ยวมาครับแปลงเพิ่มก่อนนี่ไงใช้ไม้สี่ ใช้ไม้สี่ เราจะปลูกเพิ่มแล้วก็ต้มอีกสอง หนึ่งสองสามสี่ ถือไอ้นี่แล้วก็ปลูกปุ๊บวางไว้ตรงนี้เลย แงะเรียบร้อยแล้วก็ ใส่หนึ่งลูก แล้วก็ตักน้ำมาด้วยเอามาเติมครับให้น้องชุ่มฉ่ำหน่อย ตอนนี้น้องอาจจะหิวน้ำขอแห้งพี่รีบเร็วเข้าจัดไป ใส่ไปแล้วนะ ดื่มๆเข้าไปแหละ แต่อย่าแดกเยอะกูขี้เกียจเติมบ่อย ขี้เกียจเติมบ่อยมาก ยัดอ่าเต็มครับชุ่มฉ่ำน้องชุ่มฉ่ำส่วนกูน่ะเลยแห้งเหือดเดี๋ยวดื่มน้ำเองด้วยซูด ซูดไปเลยโอเคเลือดจะเพิ่มไปแล้วแหละ แล้วก็เอาที่เหลือไปต้มนะครับนี่อีกสองอัน อ่า จัดไป แล้วก็ถู อืด เรียบร้อย โอ้เราก็ได้มาอีกครึ่งหนึ่งนะครับแม่มันรวดเร็วเหลือเกิน ก็โอเคผมก็สำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ part part หน้าเนี่ยผมว่าเราจะไปหาเกาะที่ว่ามันแปลกๆนะเพราะผมเหมือนเคยเห็นผ่านๆนะว่ามันจะมีเกาะที่ว่ามันมีซากเรือลำใหญ่อยู่ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่านะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรือ quest นะครับแบบว่ามันเป็นไปได้นะที่ว่าจะเป็นเรือ quest แล้วผมคิดว่าน่าจะไปหาที่เกาะนั้นแหละ นะโดยการขับเรือเครื่องไปนะเพราะตอนนี้เนี่ยเราสามารถต้มน้ำมันได้อีก สองสาม ลูกเลยแหละเผื่อๆสี่ห้า นะครับ ก็โอเคก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ